มาจ้า และตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงตองแกะให้นะคะ บอกเลยว่าเมื่อกี้หลังจากที่ได้เปิดไปเนาะแล้วเป็นน้องหมูนะคะสำหรับกล่องเบอร์ 4นะคะ ลูกค้าบอกว่าขออีกตัวได้ไหมมันเหลือแต่ตัวน่ารักน่ารักแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่ออกไปเนาะมีแค่น้องหมีน้องเม่น น้องหมู โอ้โห ที่เหลือ 3 ตัวนี้ มีตัวอิงฟ้าถือด้วยเนาะแล้วก็มีตัว Secret นะคะ ยังไม่ออกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเบอร์ 1ที่ลูกค้าเลือกจะเป็นตัวอะไรนะจ๊ะ มาจ้ะ
มาจ้า
อ่ะ ตื่นเต้นไหมเต็ม ตื่นเต้นไหม แกะเลยไหม
ใจ
ใครแกะ แต่ไม่ใช่ของเต็มนะ
ไม่กัน
<laughs> ใช่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะโอเคนะ เบอร์ 1นะลืมให้ดูเลขนะคะ
เต็มบทเอง
แบบนี้เลยเต็มเปิดเองไม่ได้ต้องแกะสวยๆอันนี้ไม่ใช่ของเต็มนะคะ อยากเปิดแล้ว
หมดแล้ว
บ้าวบ้าวโอเคปล่อย
มาดิจ้ะ
อ่ะลุ้นการ์ดกันก่อนนะคะ มา มีเห็นการ์ดละมาดูกันว่าได้เป็นตัวไหนนะ ต้องมันหันหน้าเฮ้ยอย่าบอกนะ
ไหน
เห็นแวบๆอุ้ย
ไหน น้องหมาเอา
มีใครอยากแลกไหม
น้องหมา
ลูกค้าอยากแลกไหมคะ ลูกอยากแลกมาก อุ้ยลูกอยากได้มากนะตัวนี้เอามาดูของจริงกันดีกว่านะคะ
แต่ได้
ว่าข้างในเป็นยังไงนะจ๊ะ เติมน้องหมา เอาไปจ้ะ ดูนะแกะดีๆก่อน โอ้ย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  อันนี้พร้อมตั้งรับนะ ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนนะคะโอ้ยน่ารักขนาดนี้
อุ๊ย
เดี๋ยวทุกคนนั่งก่อน โอ้ยลูกสวยมาก นี่นะจ๊ะอย่าเต็มนั่งรอก่อน อันนี้ของลูกค้าไม่ใช่ของเราอีกแล้ว อันนี้ใช่ไหมที่เต็มอยากได้ ใช่ไหม
ใช่
นี่ความละมุนของเขานะ เป็นสี two-tone นะและเป็นลายจุดสีขาวน้ำตาลเนาะ
อันนี้ไว้
ตัวตานี่เป็นสีแดงรูปหัวใจ สีชมพูวะ สีชมพูสีแดง อ่ะนะคะ ตัวแขนขาเขาขยับได้หมดเลยนะทุกคนนะคะ แล้วก็มีน้องหางอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้คล้ายตัว secret เลยนะ แต่ตัว secret จะหูยาวกว่าแค่นั้นเองนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้น่าจะเป็น rare เหมือนกันนะคะ ยินดีกับลูกค้าที่ได้น้องหมาด้วยนะ
น้องหมา
ไป